ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าขัดส้วมนะ ฝันว่าขัดส้วมแปลว่าอะไร ฝันว่าขัดส้วมแปลว่าอะไร เอจะใช้ไพ่ ทาโร่กับไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงให้นะคะว่าฝันว่าขัดส้วมเนี่ยแปลว่าอะไร ฝันว่าขัดส้วม ฝันว่าขัดส้วม ช่วงนี้ดวงดีแจ่มใส มีเกณฑ์จะถูกหวย เป็นเงินที่ได้มาจากพวกสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ เป็นเงินที่ได้มาจากสิ่งผิดกฎหมาย เลขนำโชค 8118 ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอาจจะได้โชคลาภทางด้านการงาน คนใกล้ตัวจะเข้ามาช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้สิ่งที่คุณขอเนี่ย สมหวัง สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรน่ะ จะสมหวัง ฝันว่าขัดส้วมเนี่ย เอ๋มองว่าไพ่บอกว่าคุณน่ะควรจะออกกำลังกาย คุณได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาที่เก่าแก่ เทพเจ้าที่เก่าแก่จะให้พรคุณ คุณจะได้รับพรในสิ่งที่คุณต้องการ ช่วงนี้คุณควรจะหาเวลาคลายเครียดจากความทุกข์ใจ ความผิดหวัง ให้คุณเนี่ย อันเนี้ยเหมือนคุณน่ะมีเรื่องผิดหวังในความรัก ให้คุณเนี่ยหาเวลาไปเที่ยวชมธรรมชาติ ให้คุณน่ะเนี่ยผิดหวังในความรักก็ไปเที่ยวน้ำตก ไปดูทะเลไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ย การไปเที่ยวทะเลการไปเที่ยวน้ำตกเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะ มันจะช่วยให้แบบคลายเครียดได้อะฝันว่าขัดส้วมเนี่ยแปลว่าคุณน่ะจะหมดเคราะห์หมดโศก ถ้ามีคดีความคุณก็จะตกเป็นฝ่ายชนะ คุณจะได้รับเนี่ย เพราะว่า2ใบเนี่ยจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเป็นไพ่ใหญ่ อันนี้ก็คือให้ออกกำลังกายบ้างไปเที่ยวบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ